ตอนนี้ครับเห็นห้องของนักมวยแล้วว่าเขาอยู่กันไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องของกรรมการเลย สวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชนายนะครับวันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาดูเบื้องหลังนักมวยของไทยไฟที่เขาจะขึ้นมาชกมวยอ่ะนักมวยเขาเตรียมตัวกันยังไงบ้างครับแบบว่าพันมือนวดน้ำมันมวยใส่กระจับใส่อะไรเงี้ยอ่ะเขาจะมีการเตรียมตัวเป็นยังไงของแต่ละคนมีต่างชาติมีนักมวยไทยเงี้ยก่อนจะดูคลิปนี้ครับผมขอขอบคุณไทยไฟมากๆครับที่ให้ผมเข้ามาถ่ายทำแบบนี้ครับก็สุดยอดจริงๆนะเวทีของเขานี่ก็เข้ามาดูเบื้องหลังนะครับนี่ครับเบื้องหลังของ ของนักมวยที่เขาจะนวดน้ำมันมวยกันที่อยู่เบื้องหลังของเวทีนะที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเฮ้ยเขาทำไมกันบ้างเห็นกับเขาขึ้นไปต่อยกันบนเวทีเงี้ยเราอาจจะไม่รู้หรอกว่าข้างหลังเขามีอะไรเยอะกว่านั้นครับ ก่อนแรกเลยคือเราจะมาดูนักกางเกงมวยกันครับนี่ครับเห็นไหมครับ กางเกงมวยของแต่ละคนเขาก็จะมีชื่อไว้ให้อ่าอย่างนี้คือเต็งหนึ่งเขาก็จะมีชื่อไว้ให้
อันนี้คือกางเกงของเขานวมของเขามีอะไรอีก
ใช่ มีกระจับมีผ้านมือน่าจะมีให้ครบทุกอย่าง
ก็คือทุกอย่างอยู่ตรงนี้เลย
ใช่ครับแล้วตรงนี้ครับจะเป็นเสื้อพี่เลี้ยงครับอันนี้คือมุมขาวแล้วก็มุมดำจะให้พี่เลี้ยงไปใส่มีสองชุดอ่าแล้วก็มีเสื้อคลุมด้วยไทยไฟเขาจะมีครบทุกอย่างไว้ให้กับนักมวยเลยนักมวยไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมาเลย
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวถามก่อน อันนี้ข้างหลัง อันนี้คือห้องนักมวยทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่คือรวมตัวอย่างนี้เลย
จริงเหรอ
<laughs> ใช่
คือผมเองเคยคิดนักมวยแต่ละคนจะมีห้องส่วนตัว
แต่นักมวยที่รวมตัวเนี้ยมันแล้วแต่สถานที่ครับถ้าเกิดสถานที่ที่เขามีห้องไว้ให้เขาก็จะแยกแบบมุมแดงมุมน้ำเงินแยกออกกัน
อ๋อเหมือนว่าอยู่ในสนามกีฬาจริงๆน่าจะมีห้องแยกแต่พอดีว่าวันนี้เราอยู่ที่ห้างอันนี้หมายความว่าคุณจะยืนข้างคุณจะนั่งข้างๆคู่โชว์ของคุณใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับเหมือนสามารถพูดคุยกันได้ด้วยแต่ถ้าเกิดบางคนก็ไม่พูดคุยกัน
โอ้ อ่าบางคนแบบไม่อยากจะคุยก่อน
อ่า ใช่ครับ
บางคนแบบจะเตรียมตัว
ใช่บางคนก็อาจจะแบบว่าขู่คู่ต่อสู้ด้วยแบบว่าส่งสายตาเอ้ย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 
<laughs> แล้วนายเป็นแบบไหนไหนคุยหรือไหนส่งสายตา
ผมว่าผมว่ายิ้มให้เขาแต่ไม่ได้ไม่ได้คุยนะคือว่ายิ้มให้เขาพอเดี๋ยวขึ้นไปเราไปเตะกัน
แล้วแล้วพอชกเสร็จคุยไหมหรือคือไม่คุยแล้วก็แยกกันจบ
ก็ชก ชกเสร็จก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมก็พูดคุยกอดกันเหมือนเดิมครับก็แล้วแต่ถ้าเกิดคนที่ไม่รู้จักก็จะถามชื่อว่าเอ้ยมายังไงซ้อมค่ายไหนบ้างแต่ถ้าเกิดรู้จักกันแล้วก็บางทีก็ชวนไปกินข้าวแล้วใครที่มาเป็นพี่เลี้ยงหรือว่ามาดูมวยที่อยู่หลังที่นักมวยชกเนี่ยเขามีอาหารในครบทุกอย่างครับดูครับเห็นไหมครับใครที่หิวว่ามันตินหิวกาแฟก็มีให้มีข้าวไว้ให้ทุกอย่างโหเห็นไหมพร้อมทุกอย่างเลยว่าเอาแค่ตัวมาพอ
อ๋อ แล้วนักมวยเขาจะกินก่อนชกไหมหรือยังไง
เขาจะเตรียมตัวกินมาก่อนแต่ถ้าเกิดใครที่ต่อยคู่ได้ท้ายแบบว่าอย่างพี่แสนชัยที่ต่อยคู่ได้ท้ายเนี่ยเขาก็จะกินประมาณคู่สองเขาก็จะเริ่มกินแล้วเพื่อว่าไม่ให้หมดแรงคือว่าอิ่มท้องอิ่มท้องนี่นะครับนักมวยกำลังเตรียมตัวแล้วครับเห็นไหมครับ นี่ครับอ่าเดี๋ยวมาครับอ่าอันนี้คือพี่ที่ผมรู้จักนะครับนี่คือสวัสดีครับนี่
สวัสดีครับ
พี่พยัคฆ์สมุยครับแล้วก็นี่เป็นเทรนเนอร์ส่วนตัวของพี่พยัคฆ์สมุยคือ
สวัสดีครับ
ตะปืนเรียกง่ายๆตะปืน <laughs> นี่ครับเขากำลังจะพันมือนะครับคือว่า ก่อนที่นักมวยจะขึ้นชกมันก็ต้องพันมือกันก่อน แล้วก็จะมีสนับมือด้วยครับ
อ่า ซึ่งจะถามว่า วันชกจริงกับวันซ้อมมันจะผ่านเหมือนกันหรือต่างกันนะครับ
อืม คือวันชกจริงจะมีตัวนี้คือเข้ามาเพิ่มครับเห็นไหมครับเทปครับเพื่อเป็น
พระเทพพระเทพ
ก็คือก็คือใส่เทปตั้งแต่แรกเลย
สนับ ใช่ครับ
แต่ตอนที่ซ้อมก็คือผ้าพันมือ
ผ้าพันมือเปล่าๆใช่ครับ
ชัดๆหน่อยถ่ายชัดๆหน่อยชัดๆหน่อยนะ
<laughs> อันแล้วอันนี้คือนักมวยจะพันมือเองหรือว่าเขาจะมีเทรนเนอร์พันให้หรือมันแล้วแต่
มันก็แล้วแต่อย่างพี่เขาต่อยมวยมาเยอะบางทีเขาชอบพันเองแต่อันนู้นเห็นไหมครับอันนู้นจะมีคนพันให้เห็นไหมครับ อ่าอันนู้นเขาจะมีเทรนเนอร์พันให้
มันมันแล้วแต่เขาถนัดเขาจะเอาเอาแบบการพันเนี่ยมันต้องให้อยู่กับที่มือ ให้มันพอดีมือ
พอพันมือเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ถึงเวลานวดครับนี่ครับเขาจะนวดนักมวยครับนวดไล่แขนไล่ขานวดให้ดีเพื่อว่าโดนเตะแล้วจะได้ไม่เจ็บ
แล้วนวดเพื่อแบบ
ให้กล้ามเนื้อมันคลายด้วยให้มันยืดด้วยแต่แต่สำหรับตัวผมนะคือนวดน้ำมันมวยแล้วแบบว่าเวลาโดนเตะมันก็ไม่ค่อยเจ็บ
เพื่ออะไร จริงเหรอ
ใช่ลองนวดดูไหม
ไม่
เอาจริงแต่มันช่วยได้มันช่วยแบบมันก็ชาชา
แล้วนี่คือเขานวดทั้งร่างกาย
ใช่ครับนวดทั้งร่างกายหมดเลยยกเว้นไข่ไข่นวดไม่ได้
อ่าแล้วถ้าถ้านวดใครตรงนั้นมันจะเจ็บไหม
โดนตรงไหน
<laughs> ใคร
โอ้มันแสบ
<laughs>
นี่ครับก็นวด แล้วก็ช่วงใบหน้านี้จะเป็นเอาวัสลีนทา วัสลีนที่แบบว่ากันแตกอย่างเงี้ยอ่าเขาจะทาไว้ทาหน้า แล้วตรงนี้คือเอาน้ำมันมวยกับวัสลีนผสมกันแล้วก็ทาเพื่อให้
ตรงไหนทั้งหมดเหรอ
เนี่ยใช่ครับทั้งหมดเพื่อว่าให้มันเงาให้มันเงาแล้วเวลานวดปุ๊บมันก็ได้สวย
วันนี้คือนวดโคตรแรงเลย
อ๋อนวดแรงแต่ปืนนวดแรงๆฮะ เออแล้วผมบอกอย่างหนึ่งคือว่ารายการไทยไฟท์มีต่อยทั้งคาดเชือกกับใส่นวมด้วยแต่คู่นี้เขาต่อยคาดเชือกก็จะเป็นการเห็นนะก็จะมีการพันเชือกใช่ครับนี่ไงนะ
โอ้ อ๋อนี่ก็พันเสร็จแล้วใช่ไหม
ก็ โหดดีโหดดี
แล้วแล้วเชือกมันเจ็บกว่านวมเยอะไหม
ก็ลองถามเขาดูหน่อย
เจ็บกว่าเยอะไหมครับ
สุดยอดเลยครับ
<laughs> แล้วพอใส่พอใส่เชือกมันจะแตกง่ายขึ้นไหม
ใช่ครับ
โอ
บาดแผล้เกิดขึ้นได้ง่ายมากครับ
เป็นไงโหดไหมมวยไทย
แล้วอันนี้คือเลือกเลือกเองที่จะเอาเชือกหรือว่าคนที่จัดงานบอกว่าอ่าคู่ควรจะเอาเชือก
ใช่ครับตามตามโปรโมเตอร์ครับ
อ๋อ
แล้วแต่โปรโมเตอร์สั่งเลยครับ
อ๋อ
โปรโมเตอร์เขาจะออกให้ว่าเอ้ยรายการนี้คุณต่อยคาดเชือกนะแล้วก็รายการต่อไปคุณใส่นวมนะอ่าก็จะเป็นอย่างนั้น
อ๋อ แต่แต่นายไม่เคยต่อยคาเชือกใช่ไหม
ไม่เคยผมไม่เคยมีแต่ใส่นวม
เออลองไหม
เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาส <laughs> พอนวดน้ำมันเสร็จแล้วครับมาถึงเวลาการวอร์มที่เขาจะเล่นลมนะที่ผมชอบพูดว่านักมวยเล่นลมไงเขาจะเล่นลมเพื่อแบบว่าให้เส้นให้ให้เส้นมันยืดเวลาขึ้นไปบนเวทีแล้ว ไปต่อยมันเส้นจะได้ไม่ยึด
มันก็คือวอร์มร่างกายเพื่อไม่เจ็บเพื่อ
ใช่เมื่อไม่ไม่แบบว่าพอต่อยไปปุ๊บแล้วเส้นยึดอ่ามันจะไม่เกิดถ้าเกิดเราวอร์มถึง
ก็เหมือนอันนี้เหมือนกีฬาทุกอ่านทั่วไปคุณจะเตะบอลคุณจะอะไรคุณก็ต้องวอร์มก่อน
ใช่ ใช่ก็ใช่วอร์มเพื่อเผลอบางคนเตะเป้าด้วยใช่เขาจะมีเป้าไว้เตะปุ๊บเพื่อแบบว่าให้กล้ามเนื้อมันชินกับการออกอาวุธ แล้วมันขึ้นไปมันก็พร้อมเตะเลยแบบว่าอ่ะพี่เนทก็รู้ถ้าเกิดเรา
อ่า
ถ้าเกิดเราร่างกายเราไม่พร้อมออกอาวุธมันก็จะอืดๆช้าๆแต่นี่ไงฮะเขาวอร์ม ตอนนี้ครับเห็นห้องของนักมวยแล้วว่าเขาอยู่กันไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องของกรรมการเออคอยดูว่าเออผมก็อยากรู้นะว่ากรรมการมีทั้งหมดกี่คนแบบว่าเขาจะสลับเปลี่ยนกันเนี่ยชุดหนึ่งแบบว่าใช้เวทีหนึ่งอ่ะเขาต้องการกรรมการกี่คนถึงว่าจะมาห้ามได้ป่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน ผมก็ขอขอบคุณอีกคนหนึ่งที่ช่วยผมเข้ามาในงานนี้คือพี่ก๊อฟครับของราชาบ็อกซิ่งนะครับที่เป็นผู้สนับสนุนใหญ่ให้ผมเลยครับ
เออทุกคนน่าจะจำเขาได้ตอนที่เราไปดูโรงงานราชา
ใช่ครับโอเคครับใช่ครับตอนนี้เข้ามาในห้องกรรมการแล้วนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะ
ที่กรรมการที่จะมาตัดสินแต่ละเวทีหนึ่งอ่ะต้องการกรรมการกี่คนครับ
ต้องการกรรมการกี่คน
ใช่แบบว่าที่จะสลับเปลี่ยนกันยังไงครับต้องมีกรรมการประมาณกี่คนครับ
มีเขาใช้ทีมงานในการตัดสิน
อืมครับ
ชุดหนึ่งก็มีประมาณไม่ต่ำกว่าแปดคนถึงสิบคน
อ๋อไม่ต่ำกว่าแปดคน
แปดคนเลย
นะครับ โอเค you can speak Thai very well.
อ่ะ แล้วแล้วขอถามนี่คือทุกคู่มันจะเปลี่ยนกรรมการที่อยู่บนเวทีไหมครับหรือมันคนเดิมตลอด
เปลี่ยน กรรมการที่อยู่บนเวทีเขาเรียกว่าผู้ชี้ขาดหรือ referee.
อื
อ่าฮะ
You repeat me, referee.
ม
referee
Yes. โอเค
<laughs>
and ผู้ให้คะแนนข้างล่างเขาเรียกว่าผู้ตัดสิน
ผู้ตัดสิน
หรือผู้ให้คะแนนเขาเรียกว่า judges.
อ่าฮะ
You repeat me, judges. Yes.
judges แล้วอันนั้นคือ referee กับ judges มันจะเปลี่ยนทุกคู่ไหมครับหรือมันต้องเปลี่ยนเพราะอะไรครับ
ต้องเปลี่ยน ครับ อ้าวการให้คะแนนแต่ละคู่เนี่ยมันต้องใช้สมาธิเขาเรียกสมาธิ meditation เข้าใจนะต้องใช้สมาธิต้องใช้องค์ความรู้ต้องใช้วิธีคิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งการคิดวิเคราะห์
อ่า อ่าฮะ
อื
ต้องคิดไต่ตองมวยเนี่ยต่าง
ม
คนออกอาวุธตีนต่อตีนเนี่ยต้องดูเลยว่าใครหนักกับใคร
อื
เป็นไปตามระเบียบกติกามาตรฐานของการกีฬาประเทศไทย
ม ใช่
ที่มันมีหกข้อหนึ่งออกอาวุธได้มากกว่าสองจะแจ้งรุนแรงเข้าเป้า ฉันเวลาดูในทีวีกับดูต่างจังหวัดเอ้ยดูในข้างเวทีกับในทีวีบางทีต่างกัน
อืม
เพราะความชัดเจนของการเข้าเป้าจะแจ้งรุนแรง
แล้ว
เข้าใจไหม
อันนี้ผมเป็นนักมวยแล้วผมอยากถามเนี่ย
อ่า
ห้ายกกับสามยกนี่มันมันให้คะแนนแบบไหนครับ
ต่างกันให้คะแนนเหมือนกันระบบการให้คะแนนก็ยกคนที่ผู้ชนะในยกนั้นได้สิบคะแนน
ต่างกันใช่ไหม อืม
ผู้แพ้ก็จะได้เก้า แปด เจ็ดลงมานะครับแต่สามยกหนึ่งนับหนึ่งคะแนน
อื ม อ
นะเพื่อให้เกิดความสนุกสนานแต่ห้ายกหนึ่งนับสองคะแนนใช่ไหมครับเพราะจำนวนยกมันเพิ่มมากขึ้น
ืม อื ม โอเคครับผม
ฉะนั้นมวยมันจะสนุก
ครับ
ประเด็นที่สองสามยกโดยเฉพาะไทยไฟท์
ครับ
เขาจ้างคุณใช่ไหมต่อยสามยกเขาจ้างคุณ
ครับ ใช่ ใช่ครับ
ด้วยเงิน
เขาเอาเงินให้เราเราก็ต้อง
ทำงานสามยกแต่มึงมาเต้นแบบห้ายกไม่ได้
ทำให้เต็มที่ อื ม
นาไทยไฟตัดหนึ่งครั้งปรับห้าหมื่นบาท
อืม
ไปให้กับคนที่ต่อยสนุก
อืมเอาถ้าเกิดเตียนสามครั้งนี้หักคะแนนไหมครับพูดถึงว่า
ไม่ตัดคะแนน
ไม่ได้หักใช่ไหมครับ
ไม่ไอ้เตือนสามครั้งตัดคะแนน
อืม
พอครั้งที่สี่ก็โดนลงจากเวทีทั้งคู่ไปเลย
โอ
เดี๋ยวผม้ผมขอถามเพิ่มกรรมการของมวยไทยสามารถไปเป็นกรรมการมวยสากลได้ไหมครับหรือ
ครับ โอ้
อืมกรรมการมวยสากลสามารถมาเป็นกรรมการมวยไทยไหมครับ
กรรมการมวยไทยไปตัดสินมวยสากลสบายมากไม่ได้ดูถูกมวยสากลนะแต่ขณะการเดียวกันกรรมการมวยสากลมาตัดมวยสินมวยไทยไม่ได้
อือฮึ
ไม่ได้อืม
เพราะเพราะอะไรครับ
เพราะมามันใช้อาวุธหมัดเท้าเข่าศอกไอ้มวยสากลมันใช้อะไรอย่างเดียว มันใช้ punching อย่างเดียวใช่ไหมครับ
อืม อืม
นะเสริมผมด้วยนะลูกชายนะ ว่าไงต่อครับ
ก็
แล้วมันมี
อืม
มวยไทยมันมีเรื่อง holding การปล้ำการฟัดการเหวี่ยง
อ๋อใช่มี มีเรื่องการเข้าไปปั้มการหักตีลูกแข็งแรงที่เหวี่ยงล้มอ๋อ
กระตุกงัด เข้าใจไหมมวยสากลระวังอย่างนี้คืออะไร heading
หัวอย่างเดียวครับ
อ่าอ่า
เฮ้ย
อืม
lobo and the heading
อื
อ่าฮะ
มครับอันนี้
โอเค
ก็คร่าวๆของนี่แหละครับผมเพิ่งรู้ไงครับ
ในในกรรมการหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
แปดเก้าคนเลย
อืมก็
แปดคน
แปดคนสุดยอด
ก็โอเคก็ผมเข้ามารบกวนแค่นี้ก็ขอขอบคุณมากๆก็นี่แหละครับเข้ามาสัมภาษณ์กรรมการแล้วก็รู้ความรู้ขึ้นมาเยอะเลยครับสำหรับตัวผมแล้วนี่ครับคือห้องพิธีกรนะแต่ว่าเราไม่ควรเข้าไปยุ่งครับให้เขาแต่งตัวของเขาดีกว่าครับนี่แหละครับคือเบื้องหลังของนักมวยทุกคนที่ก่อนจะขึ้นเวทีนะครับเขาทำอะไรกันบ้างก็ที่ผมถ่ายให้ดูก็ทำแบบนี้แหละครับก็คลิปนี้ก็จบลงแล้วนะครับถ้าเกิดใครชอบใจคลิปแบบนี้อย่าลืมกดถูกใจกด subscribe แล้วก็ผมขอขอบคุณไทยไฟท์มากๆครับที่ให้ผมเข้ามาถ่ายรายการนี้แล้วต่อนนี้นะครับผมจะไปเป็นพี่เลี้ยงผมจะถ่ายคลิปหนึ่งอย่าลืมเข้าไปดูด้วยนะครับไปก่อนครับบ๊ายบาย